เอาละครับสวัสดีผู้ชมครับผมได้ประสู่การเชฟออโต้ทับเบิลกุ้งกิ้งเซบนิงกุ้งกุยเซบดังกังกา
ทีเอ็มเป็นไง
กด E เลยเนี่ยแหละก็ซื้อแล้ว
เดี๋ยว ATM ซื้อได้เหรอ
ก็บอก ซื้อเลย
ตายอ๋อ
มีแบบต่อยมวยนะ
อี
มี
บูมโอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยตาย
KO RKO
กด E กด E
โอ้ยตายไอ้ดาดเงินกู
กด E พอกูไม่แกล้งนะกูเลยเป็นคนดีแล้ว
เดี๋ยว
มันแหลกๆวะ
เฮ้ยโจแม่งกู้ธนาคารมา1 ล้านว่ะไอ ภูมิ
เอาแล้วหันหลังเลย <laughs> กูเรียกอะไร
ไปยิงหัว โอ้ตำรวจว่ะภูมิรีบขับให้พ้นมันเถอะ
เราต้องอุ้ยอุ้ย
อุ้ยลักตบ
หลบแบบดิจิตอล
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยโอ้โห กูว่าแข่งรถขับรถขึ้นเขากันดีกว่า
ไม่ได้เหรอ
ได้ขึ้นมาอยู่ดิ
เฮ้ย
ฆ่าเลยนะโอเคป่ะ
ภูมิไปไหน
กูกำลังไปหาแสงตะวันที่สวยงามเอ้ยอย่าตกอย่าตกนะอย่าตกนะกว่าจะขึ้นมาได้ตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว อ๋อขึ้นเขายังรอรถ
เนี่ยกูกำลังมาหามุมดีๆด้วยเว้ย นี่คือการฮันนีมูนของคู่บ่าวสาว
เป็นผู้ชายเว้ย
ผู้บ่าวเอาปืนจ่อผู้สาว <laughs> น้องสาวจ๋าคืนนี้พี่จะโชว์นิ้วกลางให้น้องทั้งวันเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงขับอะไรของมึงเห็นไหมดูตามโคตร
อะไรนะ อะไร
ดมพวงมาลัยทำไม นี่คือการฮันนีมูนของคู่บ่าวสาว
อุ้ยไหลไหลไหล
โอ้ย กูฮะ
แกนี้มีการดาวน์โหลดแอปผ่าน เออมั้งไม่รู้เห็นอ่ะข้างๆอ่ะ
คู่บ่าวสาวเหรอ อย่าจะตายแล้วอย่าจะตาย
โอ้ย อ้าวเฮ้ย